สวัสดีครับพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆชาวโซเชียลมีเดียทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกกับช่องบุญนำโต้ง B O O N N U M T H O N G ทาง YouTube ทาง Facebook นะครับและทาง YouTube ในช่องพ่อลูกอมยิ้ม แล้วก็ทาง TikTok ในชื่อโต้งเต้งนะครับ วันนี้เรากลับมาพบ กันในเรื่องของต้นไม้อีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ จะเรียกว่าทั้งบ้าทั้งรักนะครับเพราะว่า ชอบ มากนะครับแล้วก็ทำให้มีความสุขอยู่ในทุกวันนี้นะครับวันนี้ต้นไม้ที่เราจะพูดถึงนะครับเหตุผลที่นำต้นนี้มาก็เพราะว่า เป็นต้นไม้ที่เป็นทั้งไม้ที่ใช้รับประทานยอดอ่อนได้นะครับมีสรรพคุณทางยานะครับมีเมล็ด ที่ถ้าใครเคยกินแล้วเนี่ย เมล็ดภายในคือการคั่วแล้วเนี่ย จะรู้ว่ารสชาติอร่อยนะครับเหมือน อัลมอนด์แมคคาเดเมียนะครับ <laughs> เป็น เป็นพืชในวงถั่วชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นไม้ยืนต้นนะครับโตช้าปานกลางถึงช้านะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ใช้ในการทำ ดุมเกวียนสมัยก่อนเนาะเกวียนตรงล้อเขาจะมีตรงตรงตัวที่แยกแฉกๆออกตรงกลางวงล้อนะเขาเรียกดุมเกวียนนะครับใช้ในการทำด้าม อุปกรณ์ทางการเกษตรเสียมจอบ พวกนี้เพราะเป็นไม้ที่แข็งแรงทนทานแล้วก็ใช้ทำเสาเสาสร้างบ้านได้ด้วยนะครับเป็นไม้เนื้อแข็ง นะครับเนื่องจากเป็นไม้วงถั่วแล้วก็เนื้อเขาจะแน่นและแข็งนะครับ เป็น ไม้ที่ เป็น พืชใบเลี้ยงคู่แล้วก็มีลักษณะที่พิเศษหลายๆอย่างนะครับซึ่งพืชในวันนี้ที่เรา จะนำมาแนะนำให้รู้จักก็คือนี่ครับ เด่นๆสองต้นเหมือนเคย เด่นๆใครพอทราบบ้างครับเนี่ย วันนี้นะครับ ทิ้งดึง ไขว้กันด้วย ไฟสว่างเชียว ทึงๆนะครับดูเรือนยอดนะครับ นะครับ ใบเป็นใบประกอบขนนกนะครับ คล้ายพืชวงถั่วทั่วๆไปดูไกลๆนะครับนึกว่าต้น หางนกยุงฝรั่งนะครับแต่ไม่ใช่นะครับต้นนี้เมล็ดเขาเป็นเมล็ดสี แดงนะครับ ต้นที่ว่านี้นะครับก็คือต้น มะกล่ำต้นหรือมะกล่ำตาช้างนะครับ หรือมะแคกมะแคกก็เรียกนะครับมะหัวแดงก็เรียกในหลายพื้นที่นะครับหรือภาคอีสานเฮาเอิ้นว่า ผักอีลำ ต้นลำนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับมีประโยชน์หลายๆส่วนนะครับโตขึ้นเนี่ยเป็นร่มเงาได้นะครับปลูกเป็นไม้ให้ร่มเงาได้นะครับแล้วก็ ยอดอ่อนอย่างนี้นะครับซึ่งโตขึ้นเนี่ย สามารถรับประทานได้ทั้งสดและลวกหรือนึ่งนะครับรสชาติหวานมันอร่อยนะครับแล้วก็ ใบเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยบำรุงดินที่ดีเนื่องจากเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับพืชตระกูลถั่วทุกชนิดนะครับรากมีปมดึงตรึงไนโตรเจนนะครับแล้วก็เป็นไม้สามารถทำเป็นไม้บุกเบิกได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขาถือว่าโตเร็วนะในมุมมองของผมแต่หลายคนบอกว่าเขาเป็นไม้โตปานกลางถึงโตช้าแต่จริงๆนะหลายตำราก็บอกว่าโตเร็วนะครับมะกล่ำต้นหรือมะกล่ำตาช้างหรือผักอีลำนะครับ มีประโยชน์อย่างที่ว่าเมล็ดเขาสีแดงนะครับลองไป search หาดูใน Google ในโซเชียลนะครับจะ จะให้พี่ๆน้องๆมีกิจกรรมร่วมก็คือไป search หาเมล็ดเขาสีแดงฝักเป็นเหมือนถั่วนะครับอันนี้วงถั่วชัดเจนมากแบนนะครับแล้วก็แตกตามตะเข็บนะครับเวลาสุกดอกเป็นช่อนะครับช่อยาวๆเกสรตัวผู้สีเหลืองนะครับ เมล็ดเป็นสีแดงสามารถนำไปคั่วนะครับคั่วรับประทานได้หรือคั่วกินได้ นะครับใช้เป็นไม้บุกเบิกเพื่อที่จะทำให้ สวนป่าหรือบริเวณที่ที่เราต้องการจะ ให้ความอุดมสมบูรณ์เนี่ย เพิ่มธาตุอาหารเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ในดินได้นะครับเป็นไม้ที่หลายคนไม่ปล่อยให้โตเพราะว่า อยากรับประทานยอดก็เลยไม่ได้โตนะครับมะกล่ำต้นเนื่องจากอย่างที่ว่าเป็นไม้ ในวง ถั่วนะครับความที่เขาตรึงไนโตรเจนได้เนี่ย หลายคนจึงนำไปใช้ประโยชน์อย่างที่บอกก็คือใช้บำรุงดิน นะครับ วันนี้นะครับ มะกล่ำที่ได้มาเซตนี้นะครับหลายต้นนะน่าจะถึงหกสิบต้น นะครับกับที่เพาะอยู่เนี่ยได้มาจากคุณน้านะครับน้าจ่อยบ้านโนนหินแห่นะครับน้าจอยขอพูดน้าจอยนะครับหามาให้นะครับก็วิธีเพาะก็คือนำเมล็ดมาใช้กรรไกรตัดเล็บนะครับ ตัด หนีบให้เขาออกนิดนึงบริเวณที่ไม่ใช่ตัวโคนที่ติดกับฝักนะครับแล้วนำไปแช่น้ำไว้สักคืนสองคืนเอามาแช่ด้วยแล้วก็เอามาห่อด้วยผ้านะครับที่ระบายอากาศได้ดีหน่อยผ้าชุ่มน้ำผ้าที่ชุบน้ำบาบาบิดหมาดๆให้ให้น้ำพอมีบ้างแต่ไม่ถึงกับแห้งนะครับแล้วเก็บไว้ในที่ร่มสักคืนหนึ่งสองคืนนะครับเมล็ดเขาจะออกรากง่ายแล้วก็นำเมล็ดมาเพาะในในถุงดำก็ได้ในแบบนี้ก็ได้นะครับหันบริเวณที่รากลงกับพื้นกับหลุมที่เราเจาะนะครับใช้ไม้เล็กๆเจาะนะครับก็ปล่อยให้เมล็ดเขาเหลือสักครึ่งหนึ่งแล้วก็รดน้ำนะครับเพราะเกิดง่ายแต่การบำรุงรักษานี่ก็ง่ายนะครับอย่างที่บอกเนื่องจากเป็นไม้วงถั่วนะครับสำหรับวันนี้ไม้วงถั่วชนิดนี้แนะนำให้ปลูกนะครับพอรับประทานได้เป็นยาสมุนไพร นะครับใช้เนื้อไม้ได้แข็งแรงทนทานรับประทานได้ทั้งยอดและเมล็ดนะครับผลอ่อนก็รับประทานได้ให้ร่มเงาได้นะครับแล้วก็นำไปใช้ในการก่อสร้างได้หลายๆส่วนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับช่องบุญนำ B W O N U M T H O N G นะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันด้วยบ๊ายบายกันด้วยมะกล่ำต้นสองต้นนี้นะครับใครสนใจฝากชื่อไว้นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ